โอเค เริ่ม วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำนักเรียนในการทำอุปกรณ์พวกนี้เขาเรียกว่า power box แต่อันนี้เป็นไซส์เล็กนะไซส์มินินะคะ นั่นแหละประมาณอย่างเงี้ย คุณเอาไปใช้ เอาเข้ามาหาดูได้นะคะ สมมุติเราเอาไปใช้กับพัดลม พวกพัดลม พวกชาร์จโทรศัพท์มือถือ ง่ายๆเนาะ เวลาเราไปแคมปิ้งเนาะ มันก็จะมีหลอดไฟใช่ไหม โทรศัพท์มือถือที่เราต้องใช้นะคะ พัดลม 5 โวลต์ พัดลม 12 โวลต์ อะไรพวกเนี้ย อันนี้พวกวิธีทำนะคะ เป็น DIY ประดิษฐ์ด้วยมือของเราเองนะคะ โอเค เสริมไประหว่างที่เราเรียนคำนวณไปด้วย อย่างสัปดาห์ที่แล้วครูรู้สึกว่าเราเรียนอะเริ่มปวดหัว ครูก็ปวดเหมือนกัน คำนวณไปคำนวณมาเนี่ย ยาวขึ้นยาวขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม อย่าง นี่อย่างของสองพี่คนนี้ที่เขาทำน่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะครับมาดู
เนี่ย นะคะ แล้วดูรอบกล่องเขาประมาณนี้ อันนี้ของเขาเป็นกล่องใหญ่ถูกไหมคะ มีข้างใน อย่างอันเนี้ยมีอะไรบ้าง
นี่เลยครูถามตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือตัวอะไร มีคนรู้จักไหม หนึ่งคนค่ะ ตอบมาเลย
อินเวอร์เตอร์อาจารย์
เฮ้ย เสียงใครอ่ะ ดูขอเลขที่ <coughs> ขอเลขที่ค่ะ
22ครับ 22
12อินเวอร์เตอร์
22 อาจารย์
และ 22พี่ทักพงศ์พี่ทักพงศ์คุณเคยทำไหม power box
ผมเคยศึกษาเรื่องไอ้โซลาร์เซลล์อยู่อาจารย์
โอ้งั้นตัวที่ครูจะถามตัวต่อไปคุณก็ตอบได้อะดิ แสดงว่าในกล่องนี้คุณตอบได้หมด
ครับ
งั้นคุณเอาไปหนึ่งคะแนนก่อนนะ เดี๋ยวตัวต่อไปให้เพื่อนตอบเนาะ โอเค อ่ะ ตัวต่อไปเดี๋ยวขอคน <coughs> อื่นนะ ใครก็ได้ค่ะเนี่ย ตัวเนี้ยคืออะไร ใครก็ได้ค่ะตอบขึ้นมาเลย ตัวนี้นะตัวที่คุณตีกรอบสีดำตรงเนี้ยคืออะไร มีใครจะตอบไหม ไม่มีเลยเหรอ สักคนหนึ่งอ่ะ ใครก็ได้ ไม่ตอบ ไม่ตอบแสดงว่าไม่อาจจะไม่รู้จักนะเนาะ หรืออาจจะไม่ยังไม่กล้าพูดออกมา ถ้าเรียนรู้เนี่ยเรียนพูดออกมา มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน งั้นครูขออนุญาตให้เพื่อนตอบนะ ครูลองถามใครดี ครูถามผู้หญิงดีกว่า พี่ยดา พี่ยดา ได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินค่ะ
พี่ยดาหนูพอทราบไหม
หนูไม่ทราบ
ไม่ทราบไม่เป็นไร
ค่ะ
ถ้าเวลาครูถาม ถ้าเรียนไม่ทราบนักเรียนก็ตอบไม่ทราบได้เลยนะคะ แบบไม่ต้องรอมันหน่วงเวลาเยอะแล้วครูต้องรอนะคะ มันจะเสียเวลา ไม่ทราบก็คือไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ ครูอยากถามผู้หญิง เพราะครูเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เมื่อก่อนครูก็ไม่รู้จักสิริเพชรค่ะ สิริเพชรหนูรู้จักไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้จัก อาทิตยาเหรอคะ อาทิตยา
ค่ะ
หนูรู้จักไหมตัวที่ครูตีกรอบเมื่อกี้ตัวสีดำอะค่ะ เนี่ยที่โชว์ไม่
ไม่ค่ะ
เอาจะถามผู้ชายบ้างเนาะ เอ๊ะ พี่ทักพงศ์ ก็พี่ทักพงศ์เป็นคนที่ตอบครูเมื่อกี้อะพี่ทักพงศ์คุณรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
โอ้ครูเจอเป้าหมายแล้วเนี่ยคือคุณเนี่ย มันเรียกว่าอะไรพี่ทักพงศ์
เรื่อง charger อาจารย์
charger นะคะ อ่ะ ตัวนี้ charger ทำหน้าที่ทำอะไร มันมีประโยชน์อะไรพี่ทักพงศ์
มันเอาไว้ควบคุมการชาร์จลงแบตเตอรี่อาจารย์
อ๋อโอเค อ่ะ งั้นตัวนี้ ตะกี้เพื่อนตอบ charger นะคะทีนี้ครูอยากรู้ไอตัวสีฟ้าข้างล่างเนี่ยที่แทรกอยู่ข้างล่างเนี่ยมีใครพอจะเดาได้ไหมว่ามันคืออะไร มีใครจะตอบไหมคะตัวสีฟ้าที่วางอยู่ข้างล่างเนี่ยก้อนใหญ่สุดเลยนะตัวนี้ก้อนใหญ่สุดเลยในกล่องเนี่ยเดาง่ายมากเลยเป็นอุปกรณ์ที่ใหญ่สุดใน
แบตเตอรี่หรือเปล่าอาจารย์
แบตเตอรี่เหรออาจารย์แบตเตอรี่เอ้ยผู้หญิงตอบสิริเพชรมีสิริเพชรตอบหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ชายตอบหนึ่งคนเมื่อกี้ใครตอบคะ ปณธรใช่ไหมคะ
ครับ
ปณธรคุณตอบว่าอะไร
แบตเตอรี่อาจารย์
โอเคครูให้คะแนนปณธรกับสิริเพชรก่อนเป็นผู้กล้าในการตอบคือมันตอบถูกด้วยนะครูถึงให้คะแนนนะคะตอบผิดไม่มีหักไม่เป็นไรนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันเป็นแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบไหนรู้ไหม ไม่รู้เนาะพี่ทักพงศ์คุณรู้ไหมคุณรู้ใช่ไหม
ลิเธียมอาจารย์ลิเธียมหรือเปล่าครับ
โอ้ใช่ลิเธียม
มารู้ V เท่ากับ IR แล้วก็ เดี๋ยวว่าคุณก็ไปคำนวณนั่นคำนวณนี่อันเนี้ยเห็นรูปฝั่งนี้ไหม พวกเนี้ยค่ะพวกแบบ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตพวกเนี้ยอันนี้ อ่ะเขาก็เอาแต่ละตัวมาต่อกัน คำถามครูถามว่าจากรูปนี้ถ้าให้เดานักเรียนเดาว่ามันมีทั้งหมดกี่เซลล์ จริงๆมันมีตัวหนังสือขึ้นนะ กี่เซลล์ รู้ไหม
สี่
สี่ครับ
4เซลล์แล้วคุณคิดว่าเซลล์หนึ่งมีกี่โวลต์
12อาจารย์
นะคะอ่ะทีนี้ ครูถามต่อว่าสมมุติว่า คำถามครูถามว่าถ้าครูใช้หลอดไฟ3หลอดเนี่ย ชาร์จกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวเนี้ย12โวลต์60แอมป์เนี่ย จะ เขาเรียกอะไร จะใช้ได้นาน กี่ชั่วโมง
20 ชั่วโมง
อันนี้ไม่รู้แต่เขาเป็นสายอุปกรณ์แล้วโอเคปิยดาบอกว่า20ชั่วโมงอ่ะใช่ปิยดาหนูคิดยังไง
หนูเอามาหารกันค่ะ
หนูคือหนูเดาใช่ไหมลองเดาๆใช่ไหม แสดงว่าถ้าคุณเอาแบตลิเธียมไอออน60แอมป์เนี่ยคุณพกไปแคมปิ้งใช่ไหม แล้วคุณแบบ เอาไปเสียบ เป็นแหล่งจ่ายให้หลอดไฟของคุณเนี่ยคุณแคมปิ้งเนี่ยแค่หลอดไฟ3ดวงเนี่ยมันอยู่ได้20ชั่วโมง นะคะ20ชั่วโมงก็นานอยู่นะ คะก็ประมาณนี้นะอันนี้คือหลักการใช้งานนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้า โจทย์เป็นแบบนี้ อ่ะโจทย์เป็นแบบนี้ อันนี้โจทย์ข้อแรกนะเดี๋ยวจะเป็นงานเป็นแบบฝึกหัดให้ทำนะคะสมมติว่าครูมีแบตเตอรี่12โวลต์40แอมป์ ตอนนี้เป็นแบต40แอมป์นะคะใช้อุปกรณ์กับ12โวลต์ก็คือความหมายในที่นี้ก็คืออุปกรณ์แบตตัวนี้มันจะใช้ได้แค่กับอุปกรณ์12โวลต์ถูกไหม40แอมป์นะคะถ้าคุณครูมีพัดลม รอบนี้บอกมาเป็นวัตต์ ไม่ได้บอกมาเป็นแอมป์เหมือนเมื่อกี้ละ อ่ะ อย่างเนี้ยเราจะคิดยังไงนะคะ พัดลม 15 วัตต์ 2 ตัว หลอดไฟ 12 วัตต์ 3 ตัว คำถาม แบตเตอรี่มีขนาดกี่วัตต์ คิดได้ไหม
ขนานกันเองก็ได้แล้วสมการมีแค่นี้ ใช่ไหมครับเสร็จละ หากันเลยครับ โอเคตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมเดี๋ยวผมจะให้ไปทำงาน มีใครสงสัยไหมข้อนี้ รันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย
ครูเอาตัวนี้
750ใช่ไหม ใส่ค่า500อันแรกเป็น1,500นะ
อ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวสอนคำนวณก่อนนิดนึง
ยังไม่ครบนะครับ
แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 40 แอมป์ใช้กับอุปกรณ์ 12 โวลต์ใช่ไหมพัดลม 15 วัตต์นะคะนักเรียน มันจะมีสูตรกำลังไฟฟ้า ถ้าโจทย์มาเป็นวัตต์นี่นะคะ
ใส่54นะครับ
กำลังไฟฟ้าเนี่ย
5.0
ใช้ปากกาสีน้ำเงินมองเห็นไหมเนี่ย
นี่
ครูไม่ได้หยิบปากกาหัวหนาๆมา
คนที่เข้ามาใหม่ดูชื่อเลขที่ในช่องแชทของนี้
กำลังไฟฟ้าเนี่ยคือตัว P
เข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหม
P เท่ากับ I คูณกับ V อันนี้คือสูตรของมันนะคะ P เท่ากับ I คูณกับ V พัดลม 15 วัตต์ 2 ตัว หลอดไฟ 12 วัตต์ 3 ตัวนะคะ แบตเตอรี่
ไม่ลงนะไม่ลง
ขนาดกี่วัตต์ คำถามแรกก่อนเขาถามว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยขนาดกี่วัตต์อ่ะ P เท่ากับ I คูณ V ดังนั้น P ก็เท่ากับ V ก็คือ 12 โวลต์นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะส่ง
คูณกับ I I ก็คือ 40 แอมป์ อันนี้คือการหาวัตต์ของแบตเตอรี่นะคะ อันนี้คือการหาวัตต์ของแบตเตอรี่ ดังนั้นคุณต้องเอาขนาดแบตเตอรี่ ขนาดแบตเตอรี่คือ 12 โวลต์นะคะ กระแสคือ 40 แอมป์คูณเข้าไป ดังนั้น P ของแบตก็คือเท่าไหร่คะ 480
480
480 วัตต์นะคะ หน่วยจะเป็น W นะคะ เรื่องของวัตต์ ดังนั้นแบตเตอรี่ของเรียนมีขนาด 480 วัตต์ นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมด ถ้าเกิดเรามาใช้กับแบตก้อนเนี้ยห้ามเกิน 480 วัตต์ ถูกไหม ก็คือไม่เกินนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้คำถามที่ 2 อันนี้คือคำถามที่ 1 นะ 1คำถามที่ 2 นะคะ อันนี้ 3 อันนี้ 4 คำถามที่ 2 ถามว่าอุปกรณ์ทั้งหมดกินไฟกี่วัตต์ต่อชั่วโมง ก็คือถามถึงว่าอุปกรณ์ที่คุณใช้เนี่ย มันกินไฟทั้งหมดกี่วัตต์นั่นแหละนะคะ แต่เวลาเขาถามเขาจะถามเป็นต่อชั่วโมงใช่ไหมอ่ะพัดลม พัดลมใช่ไหม พัดลม15วัตต์ใช่ไหมคะ
จร
พัดลม15วัตต์2ตัวคุณก็แค่คูณ 2ก็เป็น 30
ตอนนี้ผมจะให้เราไป เขียนโปรแกรมนะครับ
เฉพาะพัดลมเนี่ย
ให้คำนวณค่าความต้านทานของวงจรเนี้ย
30 วัตต์ ใช่ไหมคะ อ่ะหลอดไฟ
โดยถ้าเราใส่ ความต้านทานเขาเนี่ย
12 หลอดไฟตอบเท่าไหร่คะ
ต้องได้ RP เท่ากับ 40K ครับ
12คูณ3
เราคิดว่าเราจะเขียนได้ไหม
36วัตต์ ดังนั้น
จากวงจรนี้เราคิดว่าต้องมี
รว
RP กี่ตัวครับเนี่ย
มทั้งหมด66วัตต์
RP กี่ตัว
อันเนี้ยคือคำตอบ
RP นะ RP 2หรือเปล่า2ตัวนะ
มีใครสงสัยไหมแล้วนะคำตอบก็คืออุปกรณ์กินไฟก็คือกี่วัตต์
RP ก็มี เดี๋ยวผมเขียนให้ดูคร่าวๆตอนนี้มัน RP 1 RP 1มันทำอะไรไป
66วัตต์นี่แหละ ต่อ ชั่วโมง66วัตต์ต่อชั่วโมง
อนุกรมกันโอเคเราทราบแล้ว จากนั้นพออนุกรมกันปุ๊บจะยุบเหลือตัวต้านทานตัวเดียวใช่ไหม
มันกล้องมันอยู่ไกลหน่อยนะคะพอดีครูเมื่อกี้ครูเซตกับตัว power box
จากนั้นก็เป็น RP 2 ครับใช่ป่ะ RP 2 ทำอะไรคราวนี้
ตรงนี้มีใครคำถามไหมสรุปเราได้คำตอบแรกแล้วนะอันนี้คำตอบแรกใช่ไหม
ก็จะมี RP 2 ขนานกัน ลอกไปเลย RP 2
แบตเตอรี่ ขนาดกี่วัตต์480 วัตต์
RP 2 ขนานกัน
อันนี้เป็นคำตอบที่ 2คำตอบที่2ก็คือ
พอได้ RP 2ปุ๊บที่เหลือทำอะไรครับ
อุปกรณ์กินไฟ ทั้งหมด66 วัตต์ต่อชั่วโมงต่อไปคำถามที่ 3
อนุกรมกันก็เป็น RP รวมละใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราพอจะเขียนโปรแกรมได้ไหม
คำถามที่ 3 ถามว่าแล้วคุณจะใช้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมงอ่ะตอบค่ะ
ได้ต้องได้ครับว่าเมื่อกี้นะ โอเคงั้นอันนี้เป็นงานที่1ผมมอบหมายงานที่1โดยการให้เราไป
ใช้ได้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมง ตอบ มีใครตอบไหม
เขียนโปรแกรมคำนวณค่าความต้านทานของวงจร
คิดยังไง ขอหนึ่งคน
ผสมวงจรนี้นะครับ
ตะกี้ครูคิด
จะใส่งานให้นะ
ตะกี้ครูให้คิดให้ดูอยู่นะตะกี้ครูแนะนำแบตเตอรี่ ใช้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมง วิธีคิดใช่ไหม เราก็เอาวัตต์ ของแบตเตอรี่ตั้ง วัตต์ของแบตเตอรี่คือตรงนี้
ที่หนึ่ง
480 แล้วก็เอาวัตต์ของอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย
โปรแกรม
หารลงไป
คำนวณ
อ่ะทรัพย์สมบูรณ์ฝ่ายกดเครื่องคิดเลขให้ครูวันนี้กดให้ครูหน่อย
วงจร
ทรัพย์สมบูรณ์อยู่ไหมทรัพย์สมบูรณ์
อยู่ครับอยู่ครับ
ผมจะมี
ทรัพย์สมบูรณ์คุณได้เท่าไหร่
ไฟล์ PDF ไฟล์ PDF ให้นะครับเป็นโค้ดนะไม่มีสัญลักษณ์
7.27 ก็ประมาณ
แล้วก็มีรูปผลลัพธ์ของ
7 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ7ชั่วโมงนะคะ ประมาณ7 ชั่วโมง
วงจร
แล้วก็อาจจะอีก20นาทีอย่างเงี้ยคือเต็มที่ โอเคไหม ดังนั้นสรุปว่าถ้าคุณมีแบตเตอรี่ก้อนเนี้ย
โอเคไหมครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับผมว่า
แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 40 แอมป์เนี่ย คุณเอาไปชาร์จอุปกรณ์พวกนี้คุณไปแคมปิ้งเนี่ย
ผมจะให้ทำ
คุณใช้แค่พัดลมกับหลอดไฟเนี่ย 2-3 ตัวเนี่ย
ให้เขียนแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยว
มันชาร์จได้ 7.27 ชั่วโมง
รอบหนึ่งผมลองส่งแค่
ดังนั้นถ้าคุณอยากให้มันใช้งานได้นาน
PDF
คุณก็แค่หาแบตเตอรี่ที่มัน
อ๋อเป็นเพราะว่ามันไม่เท่าไหร่ครับ
มีปริมาณแอมป์เยอะขึ้น ใช่ไหมคะ
เหมือนเราไปเขียนโค้ดวงจรใช่ไหม
อย่างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างตัว 60 แอมป์ที่ครูชาร์จโทรศัพท์มือถือ
โอเค
20 ชั่วโมงถูกไหม
มอบหมายงานที่หนึ่งมีใครสงสัยตรงไหนบ้างไหมครับ
แต่อันนั้นมันแค่มือถือใช่ไหม
เขียนโค้ดมาในลักษณะ
โอเคคำถามที่4
นี้เลยนะ เอางี้ดีกว่า
แล้วคุณจะใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่ถ้าคุณจะเอามาสร้าง power box ตัว
ตรงเนี้ย ตรงพวก printf เนี่ย printf scanf เนี่ย
เนี้ย ถ้าคุณจะผลิต power box เนี่ยคุณจะต้องไปออกแบบ
เราเขียนแค่ว่า
ใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่
เขียนแค่ชุดบนใช่ไหม
อันเนี้ย คิดยังไง
แล้วก็เขียนเป็นแบบบรรทัดเดียว
สายไฟ นะคะนักเรียน
เขียนแค่คำว่า R1 R2 R3 R4 มาเลยบรรทัดเดียวไม่ต้องเขียน printf scanf ข้างบน
สายไฟเวลาเราจะไปซื้อสายไฟเนี่ยเราต้องคำนวณถึงค่ากระแส
จะได้ไม่เสียเวลาเขียนเองเขียนแค่ข้างบน
เราต้องคำนวณถึงค่ากระแส
หัวข้อบนสุด
นะคะ
อันเดียวพอแล้วก็
ดังนั้น คำนวณ
ส่วนข้างล่างเนี่ย
หาค่ากระแสจากไหน กระแสเวลาเราคิดเราต้องคิดจากอุปกรณ์เราเนี่ย
ก็คือ ขีดเส้น ยังไงขีดเส้นอย่างเงี้ย
อุปกรณ์เราเนี่ย66 วัตต์เนี่ยเราต้องคิดกลับมาเป็นค่ากระแสก่อน
แล้วเขียนว่า R1
ว่า เราชาร์จเราคำนวณไว้ละเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ยเราใช้แค่นี้แหละ
เออผมรู้เลยว่า คือการแบบอ้าง ไม่ต้องเขียน
เราใช้อุปกรณ์แค่นี้เนี่ย
printf scanf มาทั้งหมดนะครับ
5ตัวเนี่ยนะคะ ดังนั้นจากสูตรใช่ไหม
โอเคนะ งงไหมครับเนี่ยไม่งงนะ
P เท่ากับ VI ใช่ไหม
จะได้เขียนน้อยๆไม่ใช่อะไร
ถ้าคุณหาค่า I นะคะคุณเอา P ตั้งหาร V
แต่สิ่งที่ต้องเขียนให้เห็นชัดก็คือตรงนี้สำคัญสุด
ใช่ไหม
ที่จะดูคือสมการ
P ก็คือค่ากำลังไฟฟ้า 66 นะคะ V ก็คือ 12 นั่นแหละ
ว่าเราทำทำไมแล้วเดี๋ยวเรามา
มันคืออุปกรณ์ไฟ 12 โวลต์นะคะ
ทดลอง ตามกันนะครับ
คิดคำนวณ
โอเคอันนี้เป็นงานที่1มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ
66 หาร 12ทรัพย์สมบูรณ์ไม่อยู่หรอ
มีใคร ยังไม่พิมพ์ชื่อไหมบ้างมีไหมครับ
อยู่จาน
ขอติ๊กชื่อก่อนเพิ่งออกไปไหนนะ
ฝ่ายคำนวณครูอะทรัพย์สมบูรณ์อะวันนี้เงียบเลย
เรียงนะ
5.5 แอมป์นะ
เลขที่9อดิศักดิ์เนี่ยครับ
ประมาณ 5 ก็คือกระแส ทั้งหมดของอุปกรณ์เรา
พิมพ์ชื่อยังอดิศักดิ์
กระแสทั้งหมดของอุปกรณ์เราคือ 5.5 แอมป์ ดังนั้นเราก็ต้องไปหา search หาสายไฟ
มานะครับ
ว่า ที่เราจะซื้อมันเท่าไหร่ สายนะคะ
เบิกฤทธิ์
ถ้านักเรียนจะทำนะ
เบิกฤทธิ์ ไม่อยู่นะ
สายไฟนักเรียนก็ search ว่าสายไฟ
พายุพัฒน์ พิมพ์ยังพายุพัฒน์ อยู่ไหมครับเนี่ยพายุพัฒน์ พายุพัฒน์
อ่อน
ไม่อยู่นะ ณัฐพงศ์อยู่ไหมครับ
มัน AGW หรือ A อะไรนะ
จักรพัฒน์
AWG หรือเปล่า
อยู่นะ ณัฐ
คุยกับตัวเอง
พงศ์เลขที่34นะครับ
search ไปเถอะค่ะ search ไปก่อน
ตอนนี้ชื่อเลขที่ของน้องอยู่นะโอเคครับโทษ
แบบว่าครูก็
จักรพัฒน์
สุ่มๆหาคำเอาไงเราก็สุ่มๆหาคำเอา
พัฒนาอยู่ไหมครับพัฒนา
นี่ มันก็จะขึ้นมาให้
โอเค
ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เยอะแยะมากมายแล้วมันก็จะมีตาราง เราก็หาตารางที่มันมีบอกค่ากระแสให้เรา
ย้อนหลังเลยอย่างเดียว
ดูอันนี้นะ maximum
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปทำแบบฝึกหัด
maximum amp
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอน
นี่เปล่า
10:45 นะครับ
นี่
โอเคมีใคร
แอมนี่ไงคะ
สงสัยตรงไหนอะไรไหมครับ
อย่างอันนี้ใช่ไหม ตะกี้เราคำนวณของเราได้ 5.5 แอมใช่ไหม
ไม่มีก็ เชิญได้เลยนะครับ 10:45 เจอกันใหม่
เนี่ย
เดี๋ยวผมจะออนไว้ใน
ช่องเนี้ยคือช่องของการทนกระแส
ไว้แล้วก็ โอเคครับเจอกัน
ก็คืออัตราการทนกระแสของสายไฟนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ประมาณนี้ก็ได้ 0.5 กับ 1 เนี่ย นะ ขนาดของสายไฟ 1 มิลลิเมตรนะคะ อย่างของครูครูใช้ตัวนี้ครูเลือกใช้ตัวนี้ 1 ขนาด 1 มิลลิเมตร 1 มิลลิเมตรนะคะ ก็ทนกระแสอยู่ที่ 11 แอมป์เราคำนวณได้ 5.5 ถูกไหม ก็ 1 ประมาณไหน ไม่ได้แกะไม่ได้เอาสายไฟมาด้วย นั่นแหละนะคะครูใช้ขนาด 1 มิล ก็คือเราก็มาเลือกหาว่าเราจะไปซื้อสายไฟขนาดไหนนะคะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะสายไฟอ่อนแบบนี้นะคะ เนี่ย ของครูก็จะเป็นสายดำแดง สายคู่ดำแดงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นสายลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ไป search หาได้ นะ ทนกระแสกี่แอมป์กี่แอมป์เห็นไหมคะ 12 14 16 18 ตะกี้เราคำนวณได้ 5.5 นะคะ ประมาณนี้นะคะ คือขั้นตอนเวลาเราจะออกแบบเนาะ จะ 9:30 แล้ว จะ 9:30 แล้วอ่ะ ยัง
ทำไมเหรออาจารย์
ไม่เห็น power box เลย ครูคุยกับนักเรียนเยอะ เอา power box ให้ดูก่อน เดี๋ยวโจทย์ที่ครูสอนการออกแบบใช้สายไฟหรือคำนวณวัตต์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นแบบฝึกหัดแอดเข้าไปให้นะ ก็คือข้อเมื่อกี้แหละ ข้อนี้แหละที่ให้คำนวณแต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยเนาะให้ฝึกทำนะคะ อ่ะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย อันนี้คือ power box ขนาดเล็ก อันนี้เป็นกล่อง power box ขนาดเล็กนะคะ มันจะเป็น เวลาเราออกแบบใช่ไหม เราก็ไปหาอุปกรณ์มา อุปกรณ์ นี้ เจาะรูเรียบร้อย ครูก็ออกแบบของครูไว้ว่าครูจะใช้ ครูจะใช้ ครูไปออกแบบครูไปหามา อันเนี้ยครูใช้ USB ขนาด 1 แอมป์มันจะมีช่อง 1 แอมป์กับ 2.1 แอมป์ใช่ไหมคะ ดังนั้นกล่อง power box ของครูตอนเนี้ย ใช้ไฟ 3 ประมาณ 3 แอมป์ละ เห็นไหม เราก็ต้องคิดว่า เฮ้ย เราใช้ไฟ 3 แอมป์เราจะใช้ขนาดสายไฟเท่าไหร่ เห็นไหม มันก็ต้องเป็นที่มาแบบเมื่อกี้ที่เราคำนวณนะคะ 3 แอมป์ใช่ไหม มีสวิตช์นะคะ แล้วครูก็ออกแบบว่าครูมี ตัวนี้เป็นตัว DC jack นะคะ DC jack เนี่ย มันจะเป็นขนาด 5.5 มิลลิเมตร เอาทำไมถึง power box กล่องน้อยของครูนี่ถึงมีอันนี้ เวลาเราไปใช้งานจริงเราไปออกแคมป์อ่ะ มันจะมีช่อง DC jack สำหรับเราเสียบ พวกหลอดไฟอ่ะ หลอดไฟหัวแจ็คอ่ะ เสียบลงไปจึ๊บอย่างเงี้ย ครูมี2รูใช่ไหมครูมี2รูครูก็เสียบใช้งานหลอดไฟได้2ดวงแล้ว ใช่ไหมคะ แบบเนี้ย อันนี้ DC jack ให้ดูอุปกรณ์ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว หลังทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวมาสอนประกอบตัวนี้นะคะ มีตัวนี้นะคะ 2.1 กับ 1 แอมป์ก็เป็น 3.1 แอมป์ละนะคะ มีสวิตช์นะคะ แล้วก็ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่กล่องน้อยของครูมีคือ <laughs> ช่อง อันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไร ช่วยตอบหน่อย มีใครตอบได้ไหม อันนี้
บุหรี่อาจารย์บุหรี่
อะไรนะ ทรัพย์สมบูรณ์อีกรอบนึงค่ะ
ไม่รู้อาจารย์ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นที่จุดบุหรี่หรือเปล่า
เออ นั่นแหละ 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 ช่องจุดบุหรี่ใช่ไหม
ว่าหน่อยว่ามันนิดเดียว
เหมือนกับที่เราเห็นในรถยนต์ใช่ไหม ทรัพย์สมบูรณ์
ใช่ครับ
คุณเอาไป1แต้มก่อน ใช่ใช่ค่ะ มันคือช่องจุดบุหรี่แหละ แต่บางทีในคำศัพท์ที่มันขึ้นขายของอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ power outlet อะไรทักอย่าง น่าจะใช่นะ search ดูก่อน บางทีอ่ะเขาจะไม่พูดว่าคำว่าช่องจุดบุหรี่ โดย outlet มั้ง outlet แหละ 12 โวลต์นะคะ เวลาเราไปซื้อของจีนในเว็บอ่ะ มันจะเป็น power outlet เนี่ย เห็นไหมคะ พวก power outlet ก็คือ ช่องจุดบุหรี่ ขนาด 12 โวลต์นะ ตรงนี้เราจะใช้กับไฟ 12 โวลต์หมดเลยนะคะ เพราะว่าครูเอาไป ใช้กับแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ กล่อง power box น้อยของครูเนี่ยมันไม่มีแบตในตัวนะ มันไม่มีแบตในตัว แต่ว่าเราจะเอาไปคีบกับแบตเตอรี่ลิเธียมเมื่อกี้ คีบกับแบตเตอรี่ลิเธียมก็ได้ คีบกับแบตเตอรี่รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ที่มัน มีขนาด 12 โวลต์เนี่ย อย่างครูออกแบบใช่ไหม อ๋อตัวนี้ไม่ได้ออกแบบเป็นปากคีบ มีหลายตัว มีหลายตัว ตัวนี้ครูออกแบบเป็น แจ็ค เสียบแจ็คเข้าไป อ่ะ เราก็เจาะรูไว้ เสียบแจ็คเข้าไปแล้วก็ สามารถไปเสียบหัว กับช่องบุหรี่ แบบเราไปเสียบกับช่องบุหรี่ในรถยนต์ได้ถูกไหมปุ๊บเข้าไปแล้วก็ เป็นแหล่งจ่ายให้ power box เรานะคะ แล้วก็เราก็สามารถ พ่วงเอา USB กับรูช่องจุดบุหรี่ 12 โวลต์เนี่ย พ่วงไปต่อใช้งานได้อีก ดังนั้นกล่องน้อยของครูเนี่ยครูจะเรียกว่ากล่องพ่วงนะ กล่องพ่วงแบตเตอรี่นะคะ แล้วมีกล่องนี้อีก อันนี้จะเป็นแบบ option เพิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหม จะมีจอแสดงจำนวนการใช้งานเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จำนวนโวลต์นะคะ อันนี้คือที่ครูออกแบบ ตัวนี้จะเป็นแบบสายคีบ แล้วก็เอาสองขั้วเนี่ยไปคีบแบตเตอรี่ในรถยนต์ แบตรถยนต์ แบตมอเตอร์ไซค์ หรือที่บ้านเรามีแบตลิเธียมไอออนตัวสีฟ้าที่ครูโชว์เมื่อกี้ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวโชว์อุปกรณ์ให้ดูแบบนี้ แล้วเดี๋ยวกลับมาสอนนะคะ ตอนนี้เห็นอุปกรณ์ละนะคะ ช่วงพักเบรกนี้นะคะ ให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดในคลาสรูมนะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่ากำลังไฟฟ้า คำนวณหาค่ากระแสเมื่อกี้นะคะ ที่ครูสอนไปแล้วก็ เราจะต้องออกแบบว่าเราจะใช้แบตเท่าไหร่ ใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะคะ โอเค ก่อน ออกเบรกนี้ขอเช็คชื่ออีกรอบหนึ่งนะคะ มีใครเข้ามาเพิ่มไหมคะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครเข้ามาเพิ่มเลย
24ครับ
อาจารย์ add ใบงานเข้า classroom ยังครับ
ยังเลยจ้า เดี๋ยวครูต้องปรับโจทย์ข้อเมื่อกี้อ่ะ add ให้เราจ้ะ แป๊บหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวครู add ให้นะ โจทย์จะเป็นโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ปรับตัวเลขนิดนึง
อาจารย์ครับ24ข้อเพิ่มครับ
ครับครับแป๊บหนึ่งครับ นราเศรษฐ์มาหรือยังคะนราเศรษฐ์ค่ะ นราเศรษฐ์ไม่อยู่นะคะ ณัฐพลค่ะ 19ณัฐพลเข้าสายใช่ไหมคะ
มาครับมาครับ มาตอน50อะครับผมพิมพ์ไว้ในข้อความแล้วครับ
ณัฐพลมาตอน50พิมพ์ไว้ในข้อความ คุณเศรษฐวุฒิค่ะ
ครับ
สายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
24ธีรศักดิ์สายใช่ไหมคะ ใครไม่สายส่งภาพที่แคปมาให้ได้เลยนะคะที่มันจะระบุเวลาที่คุณเข้าอะค่ะ รัชภูมิไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวสองคนเดี๋ยวครูจะกลับมาเช็คคาบแรกว่าสายนะ มันต้องบันทึกทีละอย่างนะคะ อ่ะสรุปคือเป็นแบบนี้นะขาดคุณนราเศรษฐ์นะคะ ขาดคุณรัชภูมินะคะ อันนี้สายนะคะ ณัฐพลส่งภาพแคปมาที่ไลน์ได้เลยค่ะไลน์ส่วนตัวครูก็ได้ค่ะ โอเคนะคะเป็นเวลาทำแบบฝึกหัดแยกย้ายกันได้เลยนะคะ อ่ะโจทย์ อย่าเพิ่งทำนะยังแก้ไม่เสร็จนะโจทย์อะ
แล้วทำไมเพิ่งทำครับ
search ไปเลยอยากรู้ก็ search นะเวลาเราหาข้อมูลอะ
เพิ่งเข้ามานะ โอเคโอเคมาทราบ สามสองสามสี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ทำงานด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่ iPhone ตะกี้ iPhone เขาบอกว่า 10 วัตต์ต่อชั่วโมง อันนี้ขอใช้แบตเตอรี่ 60 แอมป์นะคะ เสร็จละแบบฝึกหัด ใครที่เห็นในจอครูก็ทำได้เลยนะคะ อันนี้แหละคือแบบฝึกหัดนะ โอเค เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในคลาสรูมให้นะคะ